มาราธอนรักยาวนาน 7 ปีนางเอกวิก 3เตรียมมีข่าวดีแล้วจ้า คบหาดูใจกันมานาน 7 ปีแล้วสำหรับคู่ของยี่หวาปรียาการใจกันทะกับเฟ้นหนุ่มเปอร์สุวิกรม อมรนันท์ซึ่งตอนนี้หลายคนต่างพากันลุ้นข่าวดีว่าเมื่อไหร่ที่ทั้งคู่จะแต่งงานสักที โดยล่าสุดยี่หวาได้มาออกงานอีเวนต์ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตอนนี้คบกันมา7 ปีแล้วทุกคนก็บีบมือลุ้นเรื่องงานแต่งไปพร้อมๆกัน และจะมีคนทักมาด้วยว่าวันนี้วันที่ 15 แล้วยังไม่เห็นรูปคู่เลยซึ่งยี่หวากับเฟ้นจะโพสต์ภาพคู่ทุกวันที่ 15 ของเดือน เราก็บางทีก็ทำงานอยู่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันไม่มีรูปสต็อกเอาไว้ทีนี้วันที่ 15 ก็เอาละไม่มีรูปลงเราก็ต้องไปขุดเป็นการเตือนทุกคนด้วยว่าพรุ่งนี้หวยจะออกพี่เปอร์เขาสม่ำเสมอ เหมือนพ่อเรืองในละครคืออบอุ่นใส่ใจทุกอย่างรักนะแต่ไม่แสดงออกพี่เปอร์เป็นกำลังใจที่ดีมาก จอพอถามทุกวันว่าวันนี้ทำอะไรเรื่องแต่งเขาก็มีถามว่าอยากหรือยังซึ่งหวาเองไม่รีบเราก็คุยกันไว้แล้วแหละ หวาขอทำงานอีกนิดนึง